สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ IT ง่ายๆ สไตล์จับมือทำนะครับ EP นี้เราจะมาพูดถึง Add-on ตัวหนึ่งนะครับสำหรับ NVDA ครับ เป็น Add-on สำหรับแปลภาษา บางครั้งนะครับเราก็ต้องการที่จะแปลภาษาแบบ Real Time หลายคนก็อาจจะคุ้นเคยกันดีครับกับ Instant Translate ของ NVDA นะครับ เรากำหนดปุ่มเองได้ เช่น NVDA Portable ที่ผมทำไว้ใช้เนี่ยนะครับ ก็จะกด Cap Lock Slash นะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถแปลภาษาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ
Winamp.
13 of 16
Winamp.
13 จาก 16
เนี่ยนะครับ ก็กด Cap Lock Slash ก็จะแปลภาษาได้เลย แต่บางครั้งบางทีครับ เราก็อยากจะแปลภาษาแบบว่าเลื่อนอ่านสบายๆไปเลยนะฮะ ท่องเว็บอังกฤษไปเลยหรือท่องเว็บภาษาอื่นๆ วันนี้รายการของเรามีวิธีการแก้ปัญหา รายการของเรามีวิธีการดีๆ มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ลองเลือกเอาไปปรับเอาไปประยุกต์ใช้กันครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ตรวจเช็คอินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยนะครับ เราใช้โปรแกรม NVDA เวอร์ชัน2024 นะฮะ หรือท่านสามารถที่จะดาวน์โหลด NVDA เพื่อให้เป็นเวอร์ชันเดียวกับของทางรายการของเราได้นะครับ จากลิงก์ซึ่งผมจะแนบไว้ให้ใน description วิดีโอตัวนี้เลยนะครับ และในคลิปนี้เราก็จะแบ่งเนื้อหาที่จะอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ในส่วนที่ 1 ครับ เราก็จะ intro ครับว่า NVDA กับ Add-on ทำงานร่วมกันอย่างไร ในส่วนที่ 2 นะครับ เราก็จะพาใช้พาติดตั้ง Add-on ที่มีชื่อว่า Advanced Translator นะครับ ครับสำหรับ NVDA หรือ Screen Reader ที่พวกเราคุ้นเคยแล้วก็ใช้กันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ ก็เป็นโปรแกรมอ่านจอภาพตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ได้รับความนิยมเป็นที่แพร่หลายนะครับ ถ้าเปรียบ NVDA เหมือนบ้านนะฮะ Add-on ก็เหมือนวัสดุอุปกรณ์ที่ไว้ใช้ภายในบ้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ตู้เย็นทีวีพัดลมนะครับ เหล่านี้เหมือนเป็น Add-on ส่วน NVDA ก็คือบ้าน คอนเซปต์ของ NVDA กับ Add-on ก็เป็นอย่างนี้ ต่อมานะครับ เราจะพาคุณผู้ชมมาติดตั้ง Add-on Advanced Translator นะครับ Add-on นี้มีประโยชน์อย่างไร Add-on นี้จะช่วยทำให้การแปลภาษาเพื่อเพิ่มความหลากหลายในการเข้าถึงข้อมูลนะครับ ให้ง่ายขึ้น ไม่ว่าข้อมูลที่คุณผู้ชมกำลังเลื่อนอ่านอยู่ เป็นภาษาใด ๆ ก็ตาม ก็จะสามารถแปลมาเป็นภาษาอังกฤษ หรือแปลมาเป็นภาษาไทยได้เลย ตอนนี้ผม เปิด NVDA เรียบร้อยนะครับ ก็กด insert N นะครับ หรือ NVDA key บวก N นะครับ ก็มีด้วยกันหลายปุ่มนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Cap Lock นะ โดยส่วนใหญ่ คุณผู้ชมที่ใช้งาน NVDA ก็จะตั้งปุ่ม Cap Lock ให้เป็นปุ่ม NVDA key นะครับ หรือใช้ปุ่ม Insert ก็ได้เช่นกันนะครับ ใครที่ถนัดโปรแกรม JAWS for Windows ก็จะคุ้นเคยกันดีครับกับปุ่ม Insert ในที่นี้ผมจะใช้ปุ่ม Cap Lock นะครับ Cap Lock N หรือ Insert N นะฮะ ต่อไปนี้ผมก็จะเรียกว่า Insert N ก็แล้วกันนะครับ ถ้าผมเรียก Insert N ก็หมายถึง Cap Lock N NVDA Key N หรือ Insert N จริง ๆ นะครับ คือปุ่มเดียวกันครับ ก็กด Insert N มาเลยครับ
NVDA menu.
ขึ้น NVDA เมนูนะครับ เราเลื่อนลูกศรล่างมาที่ Tool ครับ
Preferences submenu, P, Tool submenu, T.
พอเลื่อนลูกศรล่างมาที่ Tool แล้วกดลูกศรขวาเข้าไปนะครับ
View log, L,
1
of.
พอกดลูกศรขวาแล้วก็กดเลื่อนหาคำว่า Add on หรือตัว A ในที่นี้ผมจะเลื่อนลูกศรล่างดูนะครับ
Speech viewer, Braille viewer, B, Add-on store, A,
4 13.
of.
พอเจอ Add on Store แล้วก็กด Enter ครับ
Add-on store warning dialog, don't show this message again, checkbox not checked.
Enter เข้ามาที่ Add-on Store ก็จะมี Pop up แจ้งขึ้นมานะครับว่า Add-on บาง Add-on นะครับไม่ได้รับการตรวจสอบหรือรับรองโดยผู้พัฒนา NVDA นะครับ ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดหรือ Conflict ความเข้ากันได้กับ NVDA หรือ Add-on อื่น ๆ โดยทั่วไปแล้วครับ Add-on ใด ๆ จะ Conflict ก็คือจะมีคีย์ลัดที่เหมือนกัน หรือการทำงานที่ทับซ้อนกันก็มีอยู่บ้างครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นแย่ที่สุดก็คือ NVDA อาจจะใช้งานได้ช้าลงนะครับ แต่โดยภาพรวมยังใช้อ่านได้ยังใช้ทำงานได้นะครับ ฟีเจอร์หรือคุณสมบัติใด ๆ ที่ขัดแย้งกันก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
OK button Alt plus O.
ผมก็จะเลื่อนลูกศรขวานะครับ มากดโอเคเลยนะครับ
Add-on store, installed add-ons,
ก็จะอยู่กันที่ Add-on Store ให้กด Shift Tab มาครับ
Alt, search, edit Alt plus, enabled slash disable, channel, combo, tab control, installed add-ons tab.
มาที่ Tab Control นะครับ Shift Tab มาเรื่อยๆ จนเจอ Tab Control หรือกด Control Tab ไปเลยก็ได้เช่นกันครับ
Updatable add-ons tabs.
ก็จะเจอแท็บ Update Add-on
Available add-ons tabs.
เราก็มาที่แท็บ Available Add-on นะครับ ก็คือ Control Tab มาเรื่อยๆ เลยนะครับ เจอ Available Add-on หลังจากนั้นให้แท็บมาเรื่อยๆ ครับ
Channel, include in search, edit available add-ons, list alt plus.
ให้แท็บมาที่ Available Add-on List นะ ครับ
A search available add-ons, list.
เนี่ยนะครับ พอเจอ Available Add-on แล้วก็ให้กดเลื่อนลูกศรล่างครับ
Add-ons documentation, Advanced Translator.
เจอเลยนะครับ Advanced Translator วิธีติดตั้งก็แค่กด Space Bar
Context menu.
ขึ้น Context Menu
Install I
1 5
of
กด Install ครับ
Add-on store, available add-ons.
แล้วก็รอ NVDA ดาวน์โหลดสักครู่นะครับ
Advanced Translator.
เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเขาก็จะอ่านตัวชื่อ Add-on ขึ้นมานะครับ ให้เรากด Insert Tab ฟังอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ
Advanced Translator, status, downloaded, pending install, available version.
Downloaded pending install หมายความว่าโอ้โหลดเสร็จแล้วครับกำลังรอการติดตั้งเราก็กด close หรือ escape
Add restart NVDA dialog change.
ก็เขาก็จะให้ restart NVDA นะครับ เราก็กด yes ได้เลยนะครับ
No button alt plus yes button alt.
โอเค พอเราติดตั้ง Add-on แล้วนะครับ ก็จะต้องไปกำหนดค่านะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ไปกำหนดค่าตามผมช้าๆทีละขั้นตอนนะครับ แนะนำคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าเมื่อกดไม่ทันนะครับ ให้คุณผู้ชม stop วิดีโอไว้นะครับ แล้วก็กดกรอวิดีโอ แล้วก็ค่อยๆทำตามไปช้าๆนะครับ ผมก็จะกด insert N
NVDA menu.
ก็จะขึ้น NVDA เมนู เรามาที่ Preference
Preferences submenu, P.
ครับ เรามาที่ Preference แล้วก็เลื่อนลูกศรขวาครับ
Settings, S,
1 7
of
จะเจอ Setting เราก็เลื่อนลูกศรบนหา Advanced นะครับ
NVDA Globe Advanced Translator sub.
เจอ Advanced Translator ก็กดลูกศรขวาเข้าไป
Advanced Translator Configuration, A,
1
of
ก็จะเจอ Advanced Translator Configuration ก็ให้กด Enter ไปเลยนะครับ
Advanced Translator Config General List Item Folk Use Translation Cache Checkbox Not Do not show the result Enable Automatic Detection Swap if detected source matches destination Experimental Checkbox checked.
ครับหลังจากนั้นให้เราแท็บมานะครับ พอเจอคำว่า
Enable automatic detection swap if detected source matches destination Experimental checkbox focus checked Alt plus.
ให้เรากด Space Bar เช็คไปเลยนะครับ ก็จะค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับ ก็ให้สังเกตที่คำว่า
Enable automatic detect.
Enable Automatic Selection
Enable automatic detection swap if.
Detection นะครับ ครับ หลังจากนั้นก็แท็บมาครับ
Translation language.
Translation Language ให้เราเลือกเป็น English นะครับ
Alternative language, combo box Thai.
ภาษาทางเลือก
Translate.
ภาษาแปลลอง
Alternative language.
Alternative Language ก็ให้เราเลือกเป็นไทยนะครับ
OK button Alt plus O.
หลังจากนั้นก็กดโอเคเลยครับ
New notification window.
ต่อจากนั้นครับให้เรากด Insert N อีกเช่นเดิม
NVDA menu.
แล้วก็มาที่ Preference
Preferences submenu, P.
ลูกศรขวามาครับ
Settings, S.
มาที่ Setting กดลูกศรล่างมาที่ Input Gesture
Speech punctuate input gestures, N,
4 7
of
Input Gesture ก็คือการกำหนดท่าทางหรือคีย์ลัดต่างๆใน NVDA นะครับ โปรดใช้ความระมัดระวังในการกำหนดท่าทางนะครับ แนะนำคุณผู้ชมค่อยๆทำตามรายการของเราไปทีละขั้นตอนนะครับ ถ้าเรากำหนดผิดไม่เป็นไรครับ สามารถรีเซ็ตได้ ครับเรามาเจอ Input Gesture ก็กด Enter เข้าไปครับ
Input gestures dialog tree view level.
ก็จะขึ้น Input Gesture Dialog ซึ่งตรงนี้ก็จะมีการตั้งค่าที่เกี่ยวกับ Input Gesture ของ NVDA แทบทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ที่นี่ Add-on ใดๆ ก็การตั้งค่าก็จะอยู่ที่นี่เกือบทั้งหมดเลยเช่นกันนะครับ เกิน 90% นะครับ ให้เราเลื่อนมาที่ Advanced Translator ครับ
AM radio add advanced translator collapsed.
มาเจอ Advanced Translator แล้วให้กดเลื่อนลูกศรขวาเข้าไปครับ
Expanded.
20
Items.
Expanded นะครับ ก็จะมี 20 item นะครับ ก็มีการตั้งค่าอยู่ทั้งหมด 20 รายการ แต่เราไม่ต้องสร้างทางลัดทุกปุ่มนะครับ
Level.
1
Activates the command layer. Capital change source language.
2 20
Of level.
ซึ่ง Source Language นะครับ ก็จะกำหนดไว้ให้เป็นของ Windows อยู่แล้วนะครับ ครับ เราก็มาที่
Change source language tree.
Change Source Language นะครับ ซึ่งค่าปริยายนะครับ ก็จะ match Windows Language ก็คือถ้า Windows แสดงผลเป็นภาษาอะไรนะครับ Source Language ก็จะเป็นภาษานั้นนะครับ พอเราเจอ
Change source language.
Change Source Language ให้เราเลื่อนลูกศรล่างมาอีกครับ
Change target language.
Change Target Language เนี่ยนะครับ
Change target language tree view item focus selected.
3 20 1
Of level.
โอเค เราเจอ Change Target Language ก็คือภาษาปลายทางนะครับ คือเราจะแปลเป็นภาษาอะไรนะครับ เราก็กดแท็บมาเลือก Execute ครับ
Execute the script button.
Execute this script ก็หมายความว่าดำเนินการทางสคริปต์นะครับ
Pressed. New. Select a target language.
เราก็เลือกเลยครับ Target Language ถ้าเราชอบฟังภาษาอังกฤษเราก็เลือกเป็น English นะครับ แต่ว่าผมจะเลือกเป็นให้แปลภาษาไทยนะครับ
Telugu, Thai, TH.
96 108
Of.
ก็แปลได้ทั้งหมด 108 ภาษากันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนั้นก็กด Enter ครับ
New notification win.
โอเค ทีนี้เราได้ปุ่ม เราได้กำหนดค่า Advanced Translator เรียบร้อย ต่อไปเราจะไปตั้งทางลัดนะครับ
NVDA Preferences submenu.
ก็กด NVDA เมนูขึ้นมาก็คือ Insert N มาที่ Preference
Settings.
เลื่อนลูกศรขวามาจะเจอ Setting ไม่ต้องกดเข้าไปนะครับ เลื่อนลูกศรล่างมาให้เจอ Input Gesture
Speed punch input gestures N.
เจอ Input Gesture กด Enter
Input gesture.
หลังจากนั้นให้เลื่อนหา Advanced Translator โดยใช้ลูกศร ล่าง
AM radio ad rail collapse. AM advanced trend.
โดย Advanced Translator เนี่ยก็จะอยู่บนสุดนะครับ ถ้าเราเลื่อนลูกศรล่างมาแล้วไม่เจอก็รีบเลื่อนกลับเข้าขึ้นไปด้านบนนะครับ
Expanded.
20
หลังจากนั้นให้เลื่อนลูกศรขวา Expanded ออกมานะครับ เป็นมุมมองต้นไม้เนี่ยนะครับ ทีนี้เราก็จะเลื่อนมาหาเมนูนี้ครับ
Level change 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 the trend check for add in language copy the last trans delete all cache delete the translation detects the selected language of
9 20
displays the translation history of enable or disable online real-time trans enable or disable online real-time translation collapse.
10
เราจะเลื่อนมาหา
Enable or disable online real-time translation tree view item focus selected expanded
11 20
of level.
เราก็จะเลื่อนมาที่เมนู 11 นะครับ
Enable or disable.
Enable or disable real time translation ก็หมายความว่าปุ่มเปิดปิดแปลภาษาแบบ real time นะครับ เดิมทีผมมีการกำหนดค่าไว้อยู่นะครับ ตอนนี้ผมลบไปแล้วนะครับ ก็ให้แท็บมาครับ พอเราอยู่ที่
Enable or disable online real-time translation.
เนี่ยนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วให้เราแท็บครับ
Execute the script button Alt add button Alt plus A.
แท็บมาที่ add ครับ
Tree view level.
2
Enter input gesture
1 1
of enter input gesture
1 1 2
of level.
เขาก็จะบอกว่าให้ enter input gesture ก็หมายความว่า อ้าว ป้อนปุ่มคีย์ลัดที่เราจะต้องการกำหนดท่าทางเลยนะครับ ผมก็เลือกเป็น insert เครื่องหมายเท่ากับนะครับ
Context menu.
พอเรากด insert เครื่องหมายเท่ากับแล้ว กด enter เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะกำหนดให้เป็นทั้ง NVDA แบบ laptop และ desktop เลย ก็คือกดลูกศรล่างมา 2 ครั้งครับ
NVDA NVDA plus.
หลังจากนั้นกด enter
Input gestures.
แล้วก็กด enter ซ้ำอีกครั้ง
New notification with
เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยนะครับ
Desk. Brave list item focus selected.
7 16
ผมจะลองเข้าเมนูการตั้งค่า Windows นะครับ Setting
Settings. Settings window. Search box level.
โอ
1
Home.
เค
1 12
Of.
นี่นะครับเป็นภาษาไทยอยู่ ผมก็จะกด Insert เครื่องหมายเท่ากับ
Translation activated.
Translation Activate
ระบบไม่ได้เลือก2จาก10บลูทูธและอุปกรณ์ไม่ได้เลือก3จาก12ระดับ1
เป็นภาษาไทยแบบเรียลไทม์เลยนะครับ แต่ก็จะมีความหน่วงนิดนึงครับ เนื่องจากเขาจะต้องแปลให้เราแบบเรียลไทม์
เครือข่ายและอินเทอร์เน็ตไม่ได้เลือก4จาก12ระดับ1
อย่างนี้เป็นต้น ถ้าต้องการยกเลิกการแปลแบบเรียลไทม์ก็กด Caps Lock หรือ Insert เครื่องหมายเท่ากับ
Translation deactivated.
ทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ครับ และนี่ก็คือ Advanced Translator for NVDA นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการของเรานะครับ คุณผู้ชมครับ หากมีคำถามข้อสงสัยสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ ผมผู้ดำเนินรายการก็จะนำข้อคอมเมนต์มาตอบปัญหาในคลิปวิดีโอถัดๆไปนะครับ พบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ